สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มากับรายการพาสวยค่ะ ช่อง 100KG นะคะทำมาเพื่อให้ผู้หญิงอ้วนแบบพวกเราไม่หยุดสวยค่ะ ทุกคนไปเจอกันค่ะวันนี้ไปดูกันว่ามีไมค์ทำอะไรบ้าง ดีจ๋า
จ๋า
หน้านี้ดำนะช่วงเนี้ย
นั่นแหละหมองคล้ำมากเลยมิ
จริงๆหน้ามีก็ดำเหมือนกัน แต่นี่คือแต่งหน้ามาประมาณรองพื้นประมาณสามชั้น
อืม
มันก็เลยดูเด้งๆ ไปไปหาหมอกันไหม
เอางั้นจริงเหรอ
ไปหาหมอแบบหน้าสงหน้าใสปรึกษาหมอกันไหม
เอาจริงเหรอ
ว่าเราจะสวยหล่อกันได้หรือเปล่า
เอาจริงเหรอเพราะว่าปกติหน้าไม่เคยหาหมอเลยตั้งแต่เด็กเนี่ย
หน้าเดียไม่ไหวแล้วนะจริงๆ หน้าเดียคือรอยด่างรอยด่างของเดียเยอะมากแล้วตอนเนี้ย
ใช่ไหม หมองคล้ำมากจริงๆอ่ะตอนเนี้ย
มีลอง search ดูเล่นๆนะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
อืม
Deep ดี เอ็น เอ อ่ะดี มันจะทำให้ทุกอย่างที่มันเป็นรอยด่างดำของใบหน้าเราหายไปหมดเลย ช่วยไม่ได้แค่ไฝขี้แมงวันอะไรเงี้ย
อืมปกตินี่ไม่เคยออกข้างนอกเลยนะเพราะว่าทำงานแต่ในห้องไลฟ์ก็เจอแต่แสงแดดในห้องไลฟ์เท่านั้นน่ะ
ดีเจอแสงในห้องไลท์เพราะว่าเมียกูไม่สวย
อืม นั่นน่ะสิเดี๋ยวลองไปดูลองไปดูเต็ง
ไป
อืมไปดูกัน
ก็ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ดีที่เนี่ยแหละที่จะพามาลอง หลังจากนี้ทุกอย่างเราจะไปใส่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  พี่ป่าน มีใครจำพี่ป่านได้หรือเปล่า ราชินีช้างนะ
สวัสดีค่ะ
เธอสวยมากเลยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวยจริงๆสวยจริงๆสาวอาหรับจ๋ามากเลยอ่ะ
ใช่ ตาแบบแบ๊วเหมือนตุ๊กตาเลยอะ
<laughs>
พี่ป่านคะ ถ้าเกิดว่าตัดสินใจทำไอตัว Deep ดี เอ็น เอ อะค่ะ
ค่ะ
จะได้อะไรบ้าง
ค่ะ อันดับแรก ดี พี เอ นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ทำให้หน้าเราอะค่ะ อิ่มใสฉ่ำวาวลดฝ้ากระอะไรที่กังวลเกี่ยวกับใต้ตาดำร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะช่วยให้หน้าเราอะอิ่มฟูแล้วก็สดใสขึ้น
อื
ดวงตาที่หมองคล้ำก็จะกลับปรับสภาพสีผิวให้ดู
ม
ครับ
กระจ่างใสขึ้นค่ะมีไหมื
อ ม
ใช่ค่ะ
ก็สรุปกันแล้วนะดีว่าเราจะทำ
ค่ะ
Deep ดี เอ็น เอ นะ ผิวเราจะกระจ่างใสจากภายในออกมาเลย แล้วก็อยู่กับเราได้นานมากนะ ประมาณถึงประมาณหกเดือนเลยอะ
ที่นี่เป็นที่แรกที่จะเปิดสิงหน้าดีโดยการที่ดีไม่เคยทำหน้าใดๆทั้งสิ้นมาก่อนเลยนะจ๊ะ
และทางนี้กับบีก็จะเป็นคนที่มีรูขุมขนเยอะมาก แบบรูขุมขนใหญ่ค่ะ
ใช่
มีไม้นี่มาจากอะไรพี่
มีคือแม่ให้เอวากับมาวินเรียก คือเมื่อสมัยสี่ปีก่อนที่มีจะไลฟ์อะมีชื่อไมค์ไมค์ชื่อแค่ชื่อไมค์เฉยๆอะค่ะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อไม่ได้อะจริงๆอะอยากจะมีชื่อสองพยางค์มานานแล้ว ตั้งแต่แบบเขาฮิตฮิตแบบชื่อสองพยางค์นี่ก็พยายามพยายามไมลี่สมายไม่เข้ากับฉันเลย ตอนนั้นอะจะฮิตมากที่ใช้คำว่าแม่ ก็จะมีแม่ที่ดังๆสี่ปีก่อนจะมีรู้จักกันไหมแม่จอยจี้สตรีไฮดรอลิก แม่โน่นแม่นี่แม่นั่นอะไรเงี้ยก็ไม่อยากแม่แล้วว่าซ้ำคนอื่นเขาว่าเฮ้ยมีไงลูกเรียกมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีไมายมีไมายเออดีอ่ะ
อ่า
มีลูกแล้วได้ชื่อย่อ
ใช่ นี่ชื่อชอนนะคะ แต่กลายเป็นชื่อดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ
แต่ว่าตอนนี้เขาเรียกว่า ดี วาย ชอนดีกว่าให้เรียกอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันดูดีเจแล้วมันแบบว่าอยากได้มี เอ เค เอ กับเขาบ้างไง
อะไรนะคะ ให้เรียกว่าอะไรนะคะ
ดี วาย ชอนฮะ
ดี วาย ชอนเขียนต่อเธอ
อ่า
ดี วาย ชอน
<laughs> ตื่นเต้นมาก หน้าไม่เคยโดนแผลเข็มอะไรมาก่อนเลย ยกเว้นผ่าตัดเล็กที่ตาตั้งแต่ตอนเด็กๆ อันนี้เป็นครั้งแรกเลย
จะต้องคลีนหน้าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยหน้าสวยๆของฉัน <laughs> ความจริงกำลังจะเปิดเผย
ช่วงนี้รู้สึกเราพีชีพบ่อยนะพี่
เออ นั่นน่ะสิ
บ่อยมาก
ไม่เห็นเหมือนในไอจีเลยเนาะแบบว่าเน็ตไอดอลใช่ปะก็จะหน้าแน่นๆ แล้วก็เครื่องก็นวดไปอะไรไป
ต่อไป แต่เครื่องสำอางไม่หลุดเลยอะ
เนาะ
อุ้ยชอลลี่เข้าสิง
มาแล้วละฟอร์ด
นี่ชอลลี่มาทำอะไรคะ
มาทำหน้าค่ะ <laughs> คือด้วยความที่แบบเราเป็นผู้ชายลุยๆมาตลอดอะเคยวางแผนว่าถ้าต่อไปเราอายุมากขึ้นน่ะหน้าเราก็ไม่ต้องสนใจปล่อยมันไปตามธรรมชาติ แต่พอวันหนึ่งอายุเยอะขึ้นเลขสี่ปุ๊บอะเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอะริ้วรอยตีนกามันมามันไม่เหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องดูแลบ้างละ
ความจริงคือเราก็ยังรับไม่ได้ว่าเราต้องมีกัน
อืมใช่
ตอนนี้ก็ยาชาใช่ไหมคะ ตอนแรกฟังว่ายาชาเราคิดว่าเราต้องโดนฉีดใช่ปะแต่เนี้ยมันเป็นครีมแบบโอ้โหคิดว่าวิปปิ้ง ตอนนี้ก็เหมือนเอาอะไรมาแปะๆเนี่ยเหมือนที่เราซินอาหารอะการระเหย อ๋อ ดี เป็นไงบ้าง
จ๋า ตื่นเต้นค่ะใช่
ดีกว่าที่คิด ไม่มีเข็ม
โอเค ใช่
เป็นแค่ครีมเอง
นั่นน่ะสิ
ตั้งแต่ทำช่องมามีอะไรครั้งแรกบ้างครับพี่
ยาชาที่หน้าครั้งแรกปลาร้าครั้งแรก ดีกว่ากินปลาร้านะ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่
เริ่มชานะ แต่ก็รู้สึกแบบอะไรมาโดนหน้าก็รู้สึกเลยนะรอก่อน
กินเองก็ได้แต่ปากกับคิ้วยังเต็มอยู่นะ
เออ คิ้วกับตายังแน่น จะไปต่อแล้ว ดิ
สู้ๆจะเจอกัน
เจอคุณหมอแล้ว คุณหมอมาแล้ว
ลุ้นไหมพี่ว่าสภาพหน้าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ลุ้นมาก เดี๋ยวรอฟังหมอพูดนะ
ก็สำหรับรอยของสีผิวที่ไม่เรียบเนียนนะครับเกิดจากการที่เราโดนแสงแดดเป็นเวลานานๆหรือว่าแสงพวกสปอตไลท์แสง แอล อี ดี ก็ตามที่มันเกิดความร้อนนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเหมือนรอยสีผิวที่มันไม่เรียบเนียนครับ
ค่ะ แล้วตรงหน้าผากมันจะเป็นด่างๆค่ะ
เช่นกันครับ
ตะกี้ก็แอบถามคุณหมอแล้วเรื่องแสงแสงของสปอตไลท์ก็เกี่ยวค่ะ มันก็จะทำให้มีผลต่อหน้าเราได้เหมือนกัน คล้ายๆแสงแดดเลย ทีนี้เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะ ในห้องเนี่ยที่เราเดินเข้าไปเนี่ยไม่ไม่ต้องใช้มือสัมผัสนะ เป็น auto ประตู ปลอดภัยปลอดเชื้อ รักษาระยะห่าง
บรรยากาศดีมาก ระหว่างนั่งรอก็เปิดแอร์ก็ดูดิ นี่มันห้องนั่งรอเลยอะเป็น Member Card Only เลยนะฮะ เป็นเล้าเลยง่ายๆเลยอะสีดำทองตัดกันแบบเพิ่มความ luxury มากๆเลย
แล้ววันนี้พี่นั้นแต่งตัวมาเข้าแบบนี้เลย
อ่าคอนเซ็ปต์มันต้องได้ใช่ไหมระดับป๋าอะไรประมาณนี้
นั่งรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ เข้าห้องผ่าตัดครั้งสุดท้ายก็ตอนที่คลอดเอวากับมาวินอะห้องคล้ายๆกันเลยอะแอบตื่นเต้น คุณหมอ
ฝ้านั่นแหละครับอะไร
พี่หมอเยอะไหม
บ้างแล้วกัน
จริงเหรอ
ใช่เวลาเพราะว่าคุณผู้หญิงทาครีมกันแดดไม่พอเวลาเราโดนแสงนะครับหรือว่าพวกแสงสปอตไลท์เราทาครีมกันแดดไม่ไม่เพียงพอครับเมื่อเทียบกับแสงที่เข้ามากระทบกับหน้าเราอะครับ
อุ๊ย อื ม
ครีมกันแดดพอเอาไม่อยู่มันก็เลยทำให้เกิดการสร้างเม็ดสีที่เพิ่มขึ้นมันก็เลยทำให้เรามี
ถือว่าเยอะใช่ไหมพี่หมอ
นิดนึงครับตรงเนี้ยตรงที่แสงตกเยอะครับอย่างเช่นหน้าผากหรือว่าบริเวณของโหนกแก้มเหมือนเราตากแดดแหละแต่ว่าตากแดดในร่มทานกันแดดสองข้อนิ้วมือครับต่อสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงงานวิจัยจะบอกว่าครีมกันแดดจะลดประสิทธิภาพลงไปแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้พร้อมยิงแล้วนะครับอันนี้ test นะครับเจ็บมากบอกนะ เจ็บเปล่า
เจ็บไหมคะ
นิดนึงค่ะ
นี่เลยครับธุรกิจพันล้านครับตอบลูกค้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีเร่งการกระจ่างใสของผิวนะครับตัวนี้จะทำตื้นกว่านะเครื่องเมื่อสักครู่อีก
ดีใจที่คุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรต้องเจ็บแล้วขั้นตอนต่อไปจะสบาย
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับรู้สึกนะอันนี้จะเจ็บๆคันๆเลยครับ
กี่นาทียี่สิบเองมั้งประมาณสิบห้านาทีเจ็บแบบจิ๊ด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  แต่ไหวดีที่มีคนชวนมาเยอะพี่พี่ผู้ช่วยพยาบาลที่นี่น่ารักมากเจ็บน้อยกว่าทำสีผมล่าสุดอีกอะสงสารดีว่าคือเดียเป็นคนที่แบบกลัวว่านางจะไม่เคยเจออะไรไม่เคยเจออะไรเจ็บๆไงไม่เคยผ่านการทนความเจ็บปวดอะไรมาไงไม่เคยแบบไม่เคยฉีดสิวไม่เคยแบบไม่เคยทำหน้าไม่เคยอะไรเลยไม่เคยทำสีผมไม่เคยทำอะไรที่แบบให้ให้ร่างกายมันปวดอะขนาดแค่ถอนขนนางเล่นๆน่ะนางยังเจ็บเลยดูบนไปดู
หมวกใส่
มาทำไมขอโทษนะคะ
เอา ครับ ครับผมได้ครับ
โอ้โหคุณชายโอ้โหคนไรเชิญค่
มา
ดีใส่ได้เลย
ะ
โอเค
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
สู้ๆนะ
มาเสียงอย่างนี้หน้าเปิดซิงครั้งแรกเลยนะ โอเคครับลุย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 
เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนรองเท้า
โอเค ตันตันตัน ตันตันตัน น่าจะเจ็บไหม
ไม่เจ็บพี่
เพราะว่า พี่มายบอกอาการว่าเดี๋ยวมันจะมีอาการเจ็บหน่อยๆนะ
แค่มดกัดพี่แค่มดกัด
มดกัดนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เออเออขอความรู้สึกจริงๆจากใจพี่
คือตอนแรกก็ยังเฉยๆนะแต่ว่าพอตอนเนี้ยพอได้คำบอกเดี๋ยวมันจะเจ็บนิดนึงนะเจ็บนิดนึงนะเออเฮ้ยเริ่มจะกลัวเว้ยว่ามันจะเจ็บยังไง
นี่คือห้องผ่าตัดขนาดเล็กนะฮะ
อ๋อ ก็ ไม่เจ็บใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะแมง
ไม่เจ็บค่ะ
ชัวร์หัวเราะแบบนี้
เดี๋ยวคุณชอนนอนได้เลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวหนูผมผ้าให้
นี่ครับ อ่า
อะไรพี่พี่มีผมอยู่เป็นเพื่อน
มันเจ็บมากไหมโมถามจริง
ทุกคนใช้คำว่าเจ็บแบบทนได้
เจ็บแบบทนได้
โอเคครับก็หมอพลนะครับเดี๋ยววันนี้เราดูแลคุณผู้ชายนะครับ
ครับ ครับ พี่หมอพลสวัสดีครับดีชอนครับผมพี่หมอชอนมีคำถามหน่อยหน้าชอนนะตั้งแต่เด็กแล้วคือเคยไปอยู่นอนในโรงแรมเลยหนึ่งปีไม่เคยโดนแดดเลยนะตื่นนะประมาณบ่ายสองเลยอะแล้วออกไปนั่งกินข้าวแล้วกลับเข้ามาแล้วพอไปเจอคนเขาบอกทำอะไรมาทำไมดำไปทะเลมาเหรอและอีกอย่างหนึ่งพอออกไลฟ์อย่างเงี้ยฮะมันน่าจะดำมากคล้ำมากมันเกิดจากอะไรอะพี่ฮะ
สวัสดีครับ มันเกิดจากอย่างนี้ครับหนึ่งก็คือผมเข้าใจว่าคุณผู้ชายอาจจะมีการบำรุงกับผิวค่อนข้างที่จะน้อยอะครับเราไม่ได้ทาพวกครีมกันแดดหรือว่าครีมบำรุงที่ช่วยปกป้องไม่ให้ตัวแสงเนี่ยทำร้ายตัวพื้นผิวของเราอะครับแล้วพอแสงหรือว่าพวกแสงสปอตไลท์พวกนี้ครับมันมากระทบต่อหน้าเราแล้วเราไม่มีอะไรปกป้องเลยก็ทำให้เม็ดสีเนี่ยมันเข้มขึ้นได้ครับแล้วก็ทำให้หน้าแห้งด้วยนะครับสังเกตว่าคุณผู้ชายเนี่ยน่าจะค่อนข้างแห้งนิดนึง
ครับ ครับ อืมครับ อ่าครับผม อ๋อ อ่าครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็มีเม็ดสีที่เข้มขึ้นกว่าตำแหน่งอื่นๆ
ครับ เนี่ยเพิ่งจะมาดูแลแบบหน้าเพิ่งจะทาอะไรเนี่ยช่วงหลังๆเองฮะ
ช่วงหลังๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ทางคลินิกนะครับจะมีนวัตกรรมที่เราเรียกว่า
ครับผม อ๋อ
Deep ดี เอ็ม เอ ครับหรือว่าท่านไหนก็ได้นะครับที่รู้สึกว่าไม่อยากจะเข้ามาดูแลบ่อยๆหรือว่าไม่มีเวลานะครับ
ครับ อืม ครับผม
Deep ดี เอ็ม เอ โปรแกรมของทางคลินิกนะครับจะช่วยเร่งการฟื้นฟูผิวได้
ครับ อืมถามต่อครับพี่หมอถ้าหลังจากเนี้ยทำโปรแกรมนี้เสร็จแล้วอะกลับไปต้องดูแลยังไงบ้าง
จริงๆแล้วด้วยตัวเข็มมันค่อนข้างเล็กครับจริงๆสามารถดูแลได้ตามปกติเลยเพียงแต่วันแรกนะครับเราจะแนะนำว่าหลีกเลี่ยงการแต่งหน้าไปก่อนนะครับแล้วก็ทาพวกครีมบำรุงได้ทาครีมกันแดดได้ที่ไม่มีสีนะครับ
ครับ อืม ครับ อืมครับผม อ่าครับ ครับผม
แล้วก็สำหรับวันรุ่งขึ้นสามารถที่จะแต่งหน้าได้ตามปกติเลยครับ
อืม เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกเลยใช่ไหมฮะ
สามบวกเลยได้ครับ
สามบวกโอเคได้เลยครับโอเค
ครับโอเค อันนี้เทสนะครับ
พร้อมฮะ
ไหวไหม
อืมโอเคพอได้ครับ
ผ่านฉลุย
เข็มที่หนึ่งไปแล้วนะฮะ
ไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเลย
พูดไม่ได้ตึง
อันนี้เป็นขั้นตอนที่สามนะครับ
นี่ก็
กว่าเดิมไหมฮะพี่หมอ
โอ้ยอันนี้ไม่เจ็บแล้วครับ
อ๋อไม่เจ็บแล้วนะฮะโอเค <laughs> ไอช่วงเจ็บโอเคครับผมขั้นตอนที่สองใช่ไหมที่เจ็บฮะ
หนึ่งสองรวมกันครับเมื่อกี้
ขอบคุณพี่หมอมากเปิดประสบการณ์หน้าผม ไม่ได้เจ็บมากจนเกินไปครับเจ็บแบบทนได้ครับเหมือนเวลาเราเจาะสิวอะมาเอาตอนรอบสุดท้ายที่แบบขั้นตอนที่สี่ใช่ไหมพี่หมอ
ครับ
ขั้นตอนที่สี่ก็จะแบบ
เจ็บสุด
เจ็บสุดครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเอ้ยผ่านมาแล้วค่ะมันขั้นตอนเจ็บสุดสรุปสุดท้ายแหมเยี่ยมมากตึงสุดๆขั้นตอนสุดท้ายเจ็บสุดอะ
เจ็บไหมดิ
ทางสภาพอยู่ในห้องน้ำ
โอ้ยอยากโชว์ผลลัพธ์มากแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้เพราะว่าหน้าเป็นรอยเข็มกันหมดแล้วทั้งคู่
อืม ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวอยากดูผลลัพธ์ต้องตามไปดูในคลิปต่อกันที่บ้านแล้วกันวันนี้ได้สามีใหม่กลับบ้านแล้ว
ไปแล้วนะ
เอากลับมาสองคนเหรอพี่
เอาไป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 พวกแก สวัสดีค่ะ นี่ก็เพิ่งตื่นเลยนะคะ หน้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ หน้าวันที่เจ็ดโห เห็นหน้าตัวเองแล้วก็ตกใจเพราะว่า ดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ คือเนี่ย หน้าใสขึ้นเยอะเลย ดี
ครับ
เป็นไงบ้างหน้าดีมาดูหน่อยสิ นี่ยังไม่ได้อาบน้ำเพิ่งตื่นไปอาบน้ำกันดีกว่า อัปเดตผิวหน้าเช้าวันที่สิบสี่นะคะ ก็หน้าตอนนี้ก็เหมือนเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเยอะเลยนะคะ ใสขึ้นเยอะ ขาวขึ้นเยอะ happy มาก หน้ามีความฉ่ำวาว มีมิติในความว้าวๆแบบนี้
หลังจากที่ทำ Deep ดี เอ็น เอ มานะครับ สิบสี่ วันนะครับ ตอนนี้หน้ารู้สึกว่ากระจ่างใสขึ้น ฝ้าและรอยด่างดำหายไปเยอะมาก และรูขุมขนนะครับจากที่ใหญ่ ตอนนี้มันเล็กลงมากเลยครับ